เช่นเดียวกันนะครับกับคนที่เกิดในเลข3นะฮะซึ่งเป็นดาวอังคารนะฮะหรือดาวนักรบ เป็นดาวแห่งความบุกเบิกเริ่มต้นลุยบู๊ลบ นะฮะ แข็งแรงและอดทนนะฮะ ดาวอังคารเป็นดาวแห่งนักรบนะฮะนักรบนักรักนักบู๊ นะฮะนักต่อสู้ดังนั้นคนที่เกิดวันอังคารจึงมีบุคลิกลักษณะนิสัยที่ค่อนข้างเป็นนักเลงนักรบเลข3นะฮะ ยังเป็นตัวแทนของการทะเลาะวิวาทความใจใหญ่ความยอมหักไม่ยอมงอความลุยความบู๊ความอึดถึกทนขยัน คนวันอังคารนั้นนะครับกว่าจะประสบความสำเร็จในชีวิตนั้นต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานและความ สามารถที่หนักหนาสาหัสเลยทีเดียวแต่คุณก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จด้วยกำลัง กายกำลังใจที่เข้มแข็ง2มือ2เท้าและ1สมองจะนำคุณไปสู่ความสำเร็จที่ ยิ่งใหญ่นะฮะแต่เหนื่อยและวุ่นวายหน่อยเท่านั้นเอง คนวันที่3จะเตือนเรื่องของคำพูดคำจาท่าทีอารมณ์ความโมโหอารมณ์ร้อนใจแข็งรุนแรงตรงไปตรงมาผงผางอันนี้ก็ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับ ฉะนั้นคนที่เกิดวันอังคารถ้าเก่ง นะครับ ลุยบู๊แต่ก็ขอให้อยู่ในความสงบและมีสติสุขุมรอบคอบจะดีมากๆเลยครับ